สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับผมสมชายจากช่องรีวิวที่ดินขอนแก่น รัน Property อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็จะพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินแปลงสวยๆอยู่ในเขต ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่นี่จะเรียกว่า ชุมชนสุขสมทรัพย์นะครับ อยู่ใกล้ตลาดหนองไผ่นะครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับ เป็นที่ดินพร้อมบ้าน บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ เนื้อที่ขนาด 110 ตารางวานะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ อยู่ในเขตของบ้านหนองไผ่นะครับ ตรงนี้จะอยู่ฝั่ง ตรงข้ามกับวัดจุนนะนะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดจุนนะ ทางเข้าจะมาได้2ทางนะครับ ถ้าคุณผู้ชมวิ่งจากบ้านโกธานะครับ ไม่ต้องลงอุโมงค์นะ ให้วิ่งออกด้านข้างอุโมงค์แล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับ ยูเทิร์นเลี้ยวขวากลับมาเข้ามาทาง ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 26 นะครับ ชุมชนสุขสมทรัพย์นะครับ วิ่งตรงมาเลยครับ วิ่งตรง มาสุดซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตรงซ้ายมือเลยนะครับ ไม่ไกลนะ ห่างจาก ถนนตรงนู้นนะครับ ด้านหลังอุโมงค์นะครับ มองไปก็จะเห็น กำแพงวัดนะครับ ห่างมาประมาณสัก200 เมตรนะครับ ถึงแปลงนะ มาง่ายๆครับ สะดวกมาก หรือถ้า คุณผู้ชมจะมาจากถนนมิตรภาพนะครับ นะเข้าทางซอยโตโยต้าชัวร์วิ่งมาเลยครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก 3-4 กิโลนะครับลอดอุโมงค์นะครับ แล้วก็ยูเทิร์นกลับนะครับเลี้ยวขวาผ่านมาหลังอุโมงค์แล้วก็วิ่งตรงมาทางเดิมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เลี้ยวตรงเข้ามาเลยครับ สุดซอยนะ เป็น บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ ด้านหน้านี่ก็มีเพื่อนบ้านอยู่เยอะมากนะครับโซนนี้จะมีโครงการจัดสรรอยู่ล้อมรอบ เยอะมากนะครับ อยู่ใกล้กับ โครงการอนันตานะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีมากครับ การเดินทางสะดวกสบาย นี่นะฮะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่คือเพื่อนบ้าน โซนหนองไผ่โกธานี่น้ำไม่ท่วมนะครับ เป็นแหล่ง บ้านพักอาศัยที่อยู่ในโซนกลางเมืองนะครับ อยู่ไม่ไกลมหาลัยขอนแก่น ไม่ไกลโรงพยาบาลศรีนะครับ เข้าออกสะดวกหลายทางนะ มาถนนกสิกรทุ่งสร้างก็ง่ายมากครับ นะฮะรถวิ่งผ่านตลอดครับเส้นนี้ ถนนหน้าแปลงนี่ ถ้ารวมไหลทาง ก็ประมาณ 6 เมตรนะครับ กว้างประมาณ 6 เมตร นะครับ บ้านหลังที่ผมจะพามาดูก็คือต้นนี้ที่มีต้นขนุนอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยฮะ นี่เลย บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนื้อที่ใหญ่ครับ 110 ตารางวานะเป็นแปลงหัวมุมด้วยนะครับ ติดถนน 2 ด้านครับ นะติดถนน 2 ด้านเลย ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาดูบริเวณรอบๆแปลงนะครับ
เคยถามอยู่มันบอกว่าไงบ้าง
เนี่ยนะฮะตรงนี้ชุมชนทั้งนั้นเลยครับเป็นแหล่ง อาศัยนะครับ เพื่อนบ้านครับ เยอะ เนี่ยหลังนี้นะครับล้อมรั้วไว้แล้วชัดเจนหมด ส่วนของหน้าบ้านด้านนี้นะครับจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับเพราะฉะนั้น แดดบ่ายนะครับ แดดบ่ายจะส่องเข้าบ้านครับ สำหรับราคาขายนะครับขาย 2.59 ล้านบาทครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube Run Property รีวิวที่ดินดีๆทั่วจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็เพจ ขายที่ดินขอนแก่น by Run Property นะครับ ครับสวัสดีครับ